เจลินกินอะไรลูก เจลินอยู่ที่ไหนคะ
The days and the nights, we will be together. I will hold you tight to me.
อันนี้ได้ข้าวมาจากบ้าน ข้าวเหนียวดำ กินข้าวเหนียวดำกับเฟรนช์ฟรายเหรอ ลมแรงมากเลยวันนี้ วันนี้คลื่นแรงมากอ่ะดูนกบินมาละ
มีแค่นี้ มีแค่หกตัวเอ้ยไม่มีแค่
เจลิน go get your toy ไหนของเล่นหนูอยู่ไหนลูกไปเอาปะ เดินไปเอาของเล่นหนูปะ อุ้ยดูวันนี้ลม น้ำทะเลคลื่นแรงมาก ไปเดินไปเอาไปเดินไปเอาไป โอ้โหลมแรงมากเลย เจเลนดูซิลมแรงมากเลย ลมแรง ที่ใส่ซี่ที่ตั้งขากล้องก็ปลูก ดูนะบรรยากาศวันนี้นะ ดูลมแรงมาก อุตส่าห์จะพาน้องออกมาเล่นสักหน่อย คือน้องปิดเทอมยาว3 วันเนาะเอ้ยไม่ใช่ปิดเทอมเขาเรียกอะไรวันหยุดยาว3 วัน เนี่ย ป๊าป๊ากับหมามีก็ไม่ได้ทำงานกันก็จะพาเขามาเล่นก็คือทำงานได้นิดๆหน่อยๆแต่ทำเต็มที่ไม่ได้ก็จะพาเขาออกมาเล่น เจเล่นสนุกไหมลูก
For baby, for baby. Watch down, where you going? I want to put a baby one on top. Hold on.
ทำอะไรโอ้ยมีลูกมีโอ้ยเดี๋ยวนี้ตักดิน
I want this, okay? Ready? Ready? What happened? It broke?
ดูบรรยากาศ นี่เลย ลมคือแบบนี้เลย และเด็กๆเขาก็จะมาเล่นกันวันนี้ก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่ามันจะติดกับวันหยุดยาวเนาะ มาอีกแล้วของเล่นยั่วๆ อันนี้มาอีกแล้วว้า จะตัดใจได้ไหมเนาะโอ้ยไม่เอามีปฏิเสธด้วยมีส่ายหน้าด้วย <laughs> เก่งมากลูก วันนี้ เราก็มาเรื่อยๆนะนี่ พ่อค้าแม่ค้ามากันเรื่อยๆเลย อย่าจับหน้าลูกเดี๋ยวทรายเข้าไหนมามีดูซิไหนมามีดูซิไหนมามีดู
One, two, three.
คนยังเยอะอยู่เลยนะ คนยังเยอะอยู่เลยตอนเนี้ย
Yeah, do you like it? Want one?
น้ำทะเลก็กำลังซัดแรงอยู่เหมือนเดิมเลย มาดูบรรยากาศวันนี้นะ เนี่ย ลมเย็นมาก อันนี้ ใกล้ๆนะเขาเรียกอะไรอะหาดจอมเทียน อันนี้ลูกสาวคนโตนะ โตกว่าแม่แล้ว อันนี้ลูกชายคนโต อันนี้ลูกสาวคนเล็กทำอะไรเอ่ย
Where do you want me to put it? Right here? On top?
เดลินทำอะไรเอ่ย มามี่ดู รถเข็นนะไม่เห็นมีรถเข็นเลย
ดูทำไม
ไม่รถเข็นขายของอ่ะ
ไม่ใช่ว่ารถเก่ง ขายกลับบ้านไปตลาด
Wait, look at here.
ฝนตก
ไม่มามี่ห่อข้าวเหนียวมา
ฝนตก